คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัดสิงห์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษา เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2564 ด้านผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ แนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้นำมาปฏิบัติกับตนเองในชีวิตประจำวัน และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินการบริหารจัดการศึกษา โดยกำหนดเป็นนโยบายจุดเน้นในการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง
ครับผมนายสำรวยสังขจรผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัดสิงห์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดชัยนาทนะครับ จะพูดถึงนะฮะขบวนการทำสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษานะครับของกศน.อำเภอวัดสิงห์ในครั้งนี้นะครับ สถานศึกษานะครับได้นำหลักสูตรของการศึกษาพื้นฐานของกศน.ไปเชื่อมโยงกับขบวนการจัดการเรียนการสอนทำให้เกิดเป็นรูปแบบและนวัตกรรมขึ้น ในลักษณะของโอนี่โมเดลที่เน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศคือนักศึกษาของกศน.ต้องเป็นคนดีเป็นคนเก่งมีความสุขและก็มีงานทำนะครับ โดยทำกรอบการพัฒนาศาสตร์ของพระราชาและก็กำหนดนโยบายกำหนดงานและการขับเคลื่อนด้วยระบบคุณภาพของ PDCA นะครับภายใต้2เงื่อนไขก็คือความรู้กับคุณธรรมซึ่งเราได้เน้นในเรื่องของด้านการศึกษาก็ผมในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอวัดสิงห์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและนำความรู้และประสบการณ์ มาขยายผล ให้ความรู้กับคณะครูนักศึกษาและก็ประชาชนโดยส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมการประชุมอบรมสัมมนา ศึกษางานแหล่งเรียนรู้ต้นแบบและศูนย์การเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จ เพื่อพัฒนาตนเองในการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตให้ได้อย่างเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่เป็นการขยายผลสู่บุคลากรในสถานศึกษา สามารถถ่ายทอดสู่นักศึกษาเพื่อขับเคลื่อนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในครั้งนี้ ในการดำเนินการด้านเงินงบประมาณ โดยวางแผนและจัดสรรงบประมาณอย่างสมเหตุสมผล สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการแต่งตั้งคณะทำงานรับผิดชอบกิจกรรมอย่างเหมาะสม เบิกจ่ายและใช้ทรัพยากรตามแผนอย่างโปร่งใส ติดตามผลการใช้งบประมาณบนพื้นฐานการลดต้นทุน ประหยัดเกิดความคุ้มค่า สอดคล้องกับความจำเป็นอย่างเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุด
ด้านครูจำนวนครูแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำสู่การปฏิบัติงานในหน้าที่จำนวน 10 คน ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาอย่างถูกต้อง โดยได้รับความรู้จากท่านผู้บริหารจากการเข้าร่วมประชุมอบรมจากหน่วยงานต่างๆแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู นำความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ในการดำเนินชีวิตยึดทางสายกลาง ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อบริโภคในครอบครัว เพื่อเป็นการลดรายจ่าย จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ประหยัดและออม มีความขยันหมั่นเพียร รับผิดชอบต่อหน้าที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงให้กับนักศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการถอดบทเรียน ออกแบบจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดทำแผนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอนให้นักศึกษา และสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมต่างๆของครูกศน.ตำบล ใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ใบความรู้ การถอดบทเรียน แบบประเมินโดย QR Code เว็บไซต์ข้อมูลศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบล เพื่อประหยัดกระดาษและสะดวกต่อการเรียนรู้ ด้านนักศึกษาจำนวนนักศึกษาแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถถอดบทเรียนได้ อธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องจำนวน 9 คน เห็นได้จากการปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง เห็นคุณค่าและไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพ จัดสรรพื้นที่ของตนเองเพื่อทำการเกษตร การปลูกผักสวนครัว ไว้ประกอบอาหารในครอบครัว และจำหน่ายในชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ และการจัดทำบัญชีครัวเรือน เป็นต้น สามารถถ่ายทอดความรู้สู่เพื่อนนักศึกษา ครอบครัว และชุมชนได้ ในการเรียน นักศึกษาลงทะเบียนเรียนวิชาเศรษฐกิจพอเพียงทุกคน นักศึกษามีความใฝ่รู้ เรียนรู้ และพัฒนาตนเอง เข้าร่วมกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมการเรียนรู้ที่กศน.จัดขึ้น ทั้งในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา เช่น โครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการประกวดโครงงาน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการจิตอาสา นักศึกษามีจิตสาธารณะบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ชุมชน และสังคม ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัดสิงห์เป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ในการทำงานเป็นผู้ที่ชุมชนยอมรับนับถือและเป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษาได้เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำแก่บุคลากรของกศน.อำเภอวัดสิงห์เพื่อสนับสนุนกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและมีส่วนช่วยในการสนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาส่งเสริมการจัดกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้กับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับบุคลากรของสถานศึกษาเพื่อเป็นองค์ความรู้ให้บุคลากรนำไปถ่ายทอดต่อให้กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่และเป็นวิทยากรในโครงการกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา
ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ความพร้อมของอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของกศน.อำเภอวัดสิงห์ มีการบริหารจัดการโดยมีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายงานผู้รับผิดชอบในการใช้การปรับปรุง ดูแล รักษา อาคารสถานที่ มีแผนงาน โครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยแบ่งพื้นที่เรียนรู้ แบบฐานการเรียนรู้ต่างๆ ที่มีความหลากหลาย จัดทำศูนย์รวมข้อมูล การขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา แผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ภายนอก และแผนผังฐานการเรียนรู้ภายในของสถานศึกษา รวมทั้งให้ครูและนักศึกษามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคาร สถานที่ กศน.อำเภอ และกศน.ตำบล จนทำให้ชุมชน หน่วยงานอื่น ๆ ได้ใช้ประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน ดูแลรักษา และพัฒนาอาคาร สถานที่ เพื่อจัดสภาพแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง ด้านแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และหรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง กศน.อำเภอวัดสิงห์ มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียงและเหมาะสม โดยแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา มีวิทยากรเครือข่ายให้ความรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปูนา การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวไรซ์เบอร์รี่ และการจัดการพื้นที่เกษตร โคกหนองนาโมเดล เป็นต้น มีฐานการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาจำนวน 6 ฐาน มีครูกศน.รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้ เป็นวิทยากรฐานการเรียนรู้ที่สามารถอธิบายให้ความรู้ได้อย่างถูกต้อง มีสื่อประกอบการเรียนรู้ประจำฐานการเรียนรู้ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1. ฐานการเรียนรู้ การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง 2. ฐานการเรียนรู้ การทำปุ๋ยหมักใบไม้แห้ง 3. ฐานการเรียนรู้ การคัดแยกขยะ 4. ฐานการเรียนรู้ การปลูกผักอินทรีย์ยกพื้น 5. ฐานการเรียนรู้ การทำบัญชีครัวเรือน 6. ฐานการเรียนรู้ ห้องสมุด และมีการประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงการจัดกิจกรรมของแหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ด้านความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น กศน.อำเภอวัดสิงห์ บริหารจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความพร้อมและสามารถเป็นต้นแบบการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนและนักศึกษาที่สนใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถขยายผลสู่นักศึกษาและประชาชน โดยสอดแทรกความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ โดยได้รับการสนับสนุนรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่จากผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยนาท ซึ่งจะหมุนเวียนไปจัดโครงการในสถานศึกษาอื่นเป็นประจำทุกเดือนในทุกตำบลของอำเภอวัดสิงห์ และรองรับการดูงานเช่น โรงเรียนวัดโคกสุข โรงเรียนวัดดอนตาล โรงเรียนเทศบาลวัดสิงห์สถิต โดยมีนักเรียนแกนนำเข้ามาเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล เพื่อนักเรียนแกนนำสามารถนำองค์ความรู้ไปขยายผลต่อยอดให้กับนักเรียนคนอื่นในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ กศน.อำเภอวัดสิงห์ได้สร้างเครือข่ายสถานศึกษาพอเพียงเพื่อเผยแพร่ความรู้ โดยท่านผู้อำนวยการ ครู และนักศึกษาประจำฐานการเรียนรู้ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลวัดสิงห์สถิตได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง ปี พ.ศ. 2562
ด้านความสัมพันธ์หน่วยงานที่สังกัดหน่วยงานภายนอกและชุมชนกศน.อำเภอวัดสิงห์มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอกสามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพทำให้ชุมชนให้ความไว้วางใจให้การสนับสนุนส่งเสริมและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาอย่างต่อเนื่องได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอวัดสิงห์ในการให้ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับสิ่งแวดล้อมแก่นักศึกษาพัฒนาการอำเภอวัดสิงห์ให้ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการทำบัญชีครัวเรือนในโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการตกลงทำความร่วมมือขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับกอรมนจังหวัดชัยนาทโดยจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลครบทั้ง7ตำบลเช่นศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลหนองน้อยมีท่านผอ.สมบัติมีโพอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนให้การสนับสนุนพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และเป็นวิทยากรให้ความรู้ประจำศูนย์ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลบ่อแร่มีนางธัญรักษ์สวนบ่อแร่ผู้ใหญ่บ้านตำบลบ่อแร่ซึ่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาให้การสนับสนุนพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้และเป็นวิทยากรให้ความรู้ประจำศูนย์และกศน.อำเภอวัดสิงห์บูรณาการความร่วมมือในโครงการบริหารจัดการขยะและการลดใช้ถุงพลาสติกภายในสถานศึกษาและชุมชนร่วมกับเทศบาลตำบลวัดสิงห์ความสำเร็จ ที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชนและหน่วยงานอื่นกศน.อำเภอวัดสิงห์ได้มีการบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบริหารการศึกษาโดยได้รับการสนับสนุนการยอมรับและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาและร่วมกันจัดกิจกรรมทำให้ชุมชนหน่วยงานภายนอกสถานศึกษาเครือข่ายเห็นคุณค่ายอมรับและให้ความร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องจนเกิดความสำเร็จ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โอนี่มีดีของเราวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านหนองจิกนะคะตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะตำบลนี้นะคะเขาได้ชื่อว่ามีงานจักสานที่สวยที่สุดในจังหวัดชัยนาทค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูงานจักสานโคมไฟไม้ไผ่กันค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เรามีสองท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณแม่สัมผัสตายธานีค่ะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มจักสานตำบลบ่อแร่ และคุณครูนพดลโพทอง คุณครูกศนตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ด้านหลังที่เห็นสวยงามมากๆจริงๆ ยอมรับเลยว่าทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจักสานที่สวยที่สุดในจังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือโคมไฟจักสานจากไม้ไผ่ด้วยใช่ไหมคะ สอบถามคุณแม่ก่อนเลยว่าที่นี่คือมีงานจักสานเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะคุณแม่
นานมาแล้วจ้ะตั้งแต่พ.ศ. 2530 มาแล้ว
โอ้โห
แต่ก็ทำเป็นจักสานธรรมดา
ค่ะ
ทีนี้ คุณครูนี่เขามาแนะนำให้ทำแบบใหม่
ค่ะ
ค่ะคุณครูก็เลยมาแนะนำแล้วมาสอนให้ทำเป็นโคมไฟ
ทำโคมไฟ ทำไมคุณครูถึงเข้ามาแนะนำว่าควรจะทำโคมไฟเพิ่มล่ะคะ
จากที่ ได้ดูผลิตภัณฑ์จากตะกร้ากระจาดไปแล้ว
ค่ะ
เราเห็นว่าโลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนไป และรูปลักษณ์ในเรื่องของการตกแต่งบ้านมันก็เข้ามามีส่วนกับในชีวิตประจำวัน
อืม
เราก็เลยเห็นว่า
ค่ะ
ลองเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ดูไหม สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราจะได้ส่งออกมากขึ้นกว่าเดิม
อา
เราก็เป็นแนวทางในการ พัฒนาต่อยอดอีกอย่างหนึ่งครับ
อืม นี่มองไปในระยะยาวนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ขายในประเทศอย่างเดียวมองไปถึงเรื่องของการส่งออกด้วย ตอนแรกที่คุณครูบอกว่ามาทำเป็นจักสานโคมไฟกันดีกว่าแม่มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ดีค่ะดีเพราะว่ามีคุณครูมาแนะนำแล้ว
อืม ค่ะ
ก็ดี
แล้วคือตอนนี้แม่เองก็จัดตั้งเป็นกลุ่ม
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะเป็นกลุ่มจักสาน
เป็นกลุ่มจักสาน
มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
มีทั้งหมดตอนนี้มี15ครัวเรือนเลยจ้ะ
อา อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้หน้าบ้านแม่จะเห็นว่าจะมีเป็นกลุ่มแม่ๆสูงวัยค่อนข้างเยอะ
5ครัวเรือน ใช่จ้ะใช่ ใช่จ้ะ
แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานมีบ้างไหมคะ
มีจ้ะมีเด็กนักเรียนมาทำตอนปิดเทอมเขาก็มาสอดลายที่นี่
อืม อ๋อ ก็มาเรียนรู้แล้วก็มาสืบสานกันไป
จ้ะตอนปิด จ้ะ จ้ะ
จุดเด่นผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะครับก็คือ1มันได้ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะครับแล้วก็เป็นวัสดุท้องถิ่นนะครับในส่วนของกศน.นั้นนะครับก็ได้เอาใน2ส่วนในเรื่องของเรามีวัตถุนะครับที่อยู่ในท้องถิ่นและก็ภูมิปัญญามาเสริมสร้างเป็นหลักสูตรในเรื่องของการทำโคมไฟไม้ไผ่นะครับให้มีลายที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนะครับนั่นก็คือลายดอกจิกสมกับที่เป็นหมู่บ้านหนองจิกของที่นี่นะครับคือหมู่ 6 ตำบลบ่อแร่ของอำเภอวัดสิงห์นะครับ การทำผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนและก็ชุมชนก็สามารถที่จะ มารวมกลุ่มกันมาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นและก็นำภูมิปัญญาที่ตนเองมีอยู่นั้นนะครับเอามาใช้เพื่อเป็นการ ทำผลิตภัณฑ์ ซึ่งใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และก็ก่อให้เกิดรายได้กับชุมชนในครั้งนี้นะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ
พอเพียงเยี่ยงพ่อ ขอเดินตามรอยพ่อสอน ทุกคำทุกตอน ลูกจะจำคำพ่อไว้ พอเพียงเยี่ยงพ่อ เพราะพ่อรักลูกทุกคน ดังดวงใจ ทุ่มเทแรงกาย เพื่อให้ลูกได้ดี